สวัสดีครับทุกท่าน ผม ป.ฉลาด วันนี้มีข่าวดีมาบอกครับ โดยเฉพาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาโอกาส ในการก้าวหน้าในสายงานราชการ หรือผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองในสายงานบริหารท้องถิ่น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย ถ้าคุณกำลังรอคอยการสอบเพื่อก้าวเข้าสู่ตำแหน่งที่สำคัญ วันนี้คุณมาถูกที่แล้วครับ ในปีนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้ประกาศเปิดรับสมัครสอบสายงานบริหารท้องถิ่น ซึ่งรวมถึงหลายตำแหน่งสำคัญที่มีบทบาทในการพัฒนาท้องถิ่นของเรา เช่น ตำแหน่งปลัด รองปลัด หัวหน้าฝ่าย ผอ.กอง และตำแหน่งอื่นๆ อีกมากมาย การสอบครั้งนี้ เปิดรับในตำแหน่งที่มีความสำคัญต่อการบริหารท้องถิ่นของเรา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ด หรือจังหวัดใกล้เคียงที่ยังไม่มีการเปิดสอบ การมาสอบที่นี่เป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้เข้ารับตำแหน่งในสายงานที่คุณใฝ่ฝัน เพราะไม่ใช่ทุกปีที่จะมีการเปิดรับในตำแหน่งเหล่านี้ และที่สำคัญ จังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ในภาคอีสานตอนกลาง ที่มีการเชื่อมโยงกับจังหวัดใกล้เคียง ทำให้การเดินทางมาสอบไม่ใช่เรื่องยากเลยครับสำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติตรงตามประกาศรับสมัคร ไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ด หรือจังหวัดใกล้เคียงที่ยังไม่มีการเปิดสอบ ผมขอแนะนำให้มาสมัครสอบกันนะครับ โอกาสในการเป็นผู้บริหารท้องถิ่นที่นี่ อาจเป็นก้าวสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล การสอบครั้งนี้ จะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายน ถึง สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะสอบในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนับว่าใกล้เข้ามาแล้ว อย่าพลาดโอกาสนี้ในการสร้างความก้าวหน้าในอาชีพราชการของคุณครับ และเพื่อความมั่นใจในการสอบ ผมจะมาแบ่งปันชีตสรุประเบียบกฎหมายที่ใช้ในการสอบ พร้อมกับเก็งข้อสอบที่น่าจะนำมาออกสอบ ให้คุณโหลดไปอ่านและฝึกทำแบบฟรีๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง สอบราชการไม่พลาดกับ ป.ฉลาด เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ และขอให้ทุกท่านโชคดีในการสอบนะครับ